มาเรามา TSM กันนี่นะครับก็ไปอ่านได้นะครับในเว็บไซต์ของเราเนาะหุ้น TSMC หรือว่า TSM นะครับก็คือบริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company บริษัทนี้เป็นบริษัทผลิตชิปเบอร์หนึ่งของโลกเบอร์หนึ่งเบอร์เหมือนปะเสียงเหมือนปะ
อืม อ่ะประกาศเหรอ
ใช่ครับเวลานั่งรถแห่นะครับนี่ครับเขารับผลิตชิปนะครับต้องเล่าอย่างนี้เนาะคือบริษัทเนี่ยนะครับในโลกนี้เกี่ยวกับชิปเนี่ยเขาแบ่งประเภทหยาบๆ2ประเภท 1 คือบริษัทผู้ออกแบบชิป
อืม
2 คือบริษัทผลิตชิป ให้นึกภาพง่ายๆว่าจะเป็นสถาปัตย์กับผู้รับเหมา
อ่า
เนาะจะไม่มีสถาปัตย์ไหนเนี่ยรับงานรับเหมาด้วย
อ่า
และไม่มีผู้รับเหมาคนไหน รับงานออกแบบด้วยนึกออกไหมครับ
ไป จะอืม
ดังนั้นเนี่ย TSMC เป็นเสมือนผู้รับเหมา
อืม
ผู้ออกแบบเช่นใคร NVIDIA AMD Apple Qualcomm นะครับบริษัทพวกนี้เขาจะเก่งด้านออกแบบ แล้วก็มาจ้าง TSMC ผลิตชิป
อืม
นะครับรูปตรงนี้นะครับคือตัวอย่างนะครับในปีสัก 2023 นะครับโพสนี้คือโพส 2023 นะว่ากลุ่มลูกค้าของ TSMC เนี่ยมีใครบ้างนะครับจะเห็นว่าก็ทุกบริษัทที่เกี่ยวกับชิปเนี่ยทั้งหมดเลยนะแต่ว่า Apple เนี่ยคืออันดับหนึ่งนะครับ
อ่า
iPhone ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เขาเอาชิปเนี่ยมาผลิตที่ TSMC
อ่า
นะครับ ในสัดส่วนกว่า 23%แล้วก็มีทั้ง NVIDIA มี AMD ไล่ไปเนาะทีนี้บริษัทเนี้ยเขาก็จะต้องมีโรงงานเยอะแยะมากมายนะครับผมก็แปะลิงก์มาให้นะครับเผื่อใครอยากรู้ว่ามีโรงงานอยู่ที่ไหนบ้างนะครับจริงๆก็หลักๆแน่นอนก็ต้องอยู่ที่ประเทศไหนเยอะสุด
อ่า อ่าแค่ชื่อก็บอกแล้วที่ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ก็น่าจะอยู่ที่จีน
นะ กูว่าแล้วนะครับในใจเนี่ยคิดฮ่องกงนะครับ
ใช่ อ่า
ไม่น่าเล่นหุ้นไม่เคยถูก
อ่า
นะฮะ
ก็อยู่ที่ไต้หวัน
แน่นอนครับแล้วก็มีที่สหรัฐด้วยนะครับอย่างล่าสุดก็มีการเหมือนคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ว่าจะไปตั้งโรงงานลงทุนมากกว่า100 ล้าน100 billion อะไรของเขาก็ตามนั้นไปทีนี้ไอสิ่งที่เขาเอามาผลิตเนี่ยใช้คำว่าชิปก็จริงเนี่ยแต่ชิปมันก็โดนใช้งานหลายแบบถูกปะหาวซะแล้วนะครับ
อืมอืม ได้ครับเมาครับ
อ้าวตายห่า
บ้าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นะครับชิปเนี่ยมันเป็นชิปประเภทไหนเยอะสุดนะครับกว่าครึ่งหนึ่งนะครับเป็นชิปก็คือ
อืม
High Performance Computing พูดภาษาบ้านๆก็คือชิปที่ใช้สำหรับ AI และอีก 35% เป็นสมาร์ทโฟนเนาะผมมองว่าไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ยก็คงเป็นพวก Apple แหละ ส่วนใน
อ่า
51% ตรงนี้ก็จะเป็นAMD NVIDIA ต่างๆ Broadcom นะครับสมาร์ทโฟนก็ขอโทษขออภัยนะฮะไม่ใช่แค่
บอดคอมอืม
Apple หรอก Qualcomm ด้วยเพราะ
อ่า
Qualcomm ก็ทำพวก Snapdragon นะครับผม
แอดฝั่ง Android
ฝั่ง Android ทีนี้สัดส่วนนะครับรายได้นะครับเราก็จะเห็นว่าผมก็มาแปะให้เนาะว่านอกจากว่าเรารู้แล้วว่าเขาจะเอามาใช้ในด้าน AI ด้านไหนบ้างเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ใครลงทุน TSM เนี่ยหรือเริ่มรู้จักธุรกิจชิปอะคุณต้องเข้าใจเรื่องของความบาง
อืม
ชิปเนี่ยเขาเน้นกันเรื่องความบาง
อืมอืม
ยิ่งบางแล้วประสิทธิภาพเนี่ย
แรง
แรงเนี่ยคือคุณสุดยอด
อ่า
ถามว่าทำไมเขาอยากได้บางนึกภาพ Data Center มันเหมือนตู้เสื้อผ้า
อืม
นะครับเป็นตู้ที่เราอะเอาชิปไปใส่ดังนั้นน่ะถ้าชิปขนาดใหญ่ก็คือใส่ได้น้อย
อ่ากินพื้นที่
ถ้าชิปยิ่งบางแปลว่าเรายิ่งใส่มันได้เยอะ
อืม
นะครับและเมื่อชิปบางใส่ได้เยอะจำนวนชิปมากขึ้นการคำนวณต่างๆก็ทำไม เร็วขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงเน้นกันว่าใครทำได้บางนะครับคนนั้นชนะแต่ว่าประสิทธิภาพต้องโหดด้วยนะซึ่ง
อ่า อืม
TSM เนี่ยนะครับเขาสามารถผลิตชิปด้วยความบางระดับ2นาโนเมตรได้ซึ่งถือว่าตรงนี้คือล้ำหน้าที่สุดในโลกแล้ว
อืม
นะครับก็คือบางที่สุดแล้วนะเนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า TSM คือบริษัทผลิตชิปเบอร์หนึ่งของโลก
อืม
นะครับหนึ่งในเรื่องของความบางนะครับในเรื่องของลูกค้าแล้วก็ผมไม่ได้ทำสไลด์มาแต่ว่ามันคือสัดส่วนแบ่งของการตลาด
อืมส่วนแบ่งส่วนแบ่ง
นะก็คือ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็คืออันดับหนึ่งของโลกแล้ว 100% ตัวเองกินไปเกินครึ่งแล้วเรามาดูรายได้กันนะครับก็คือสรุปงบปีที่แล้วนะครับรายได้เนี่ยคิดไปมากกว่า90 กว่าพันล้านนะครับอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ในระดับ 56% นะครับไปอ่านได้นะครับพวกกำไรขั้นต้นอะไรเงี้ยผมมีเขียนอธิบายไว้กำไรสุทธินะครับอยู่ในระดับ40 กว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะใช่นะ <laughs> หาไม่เจออาจจะอ่านเลขผิดกำไรสุทธิผมไม่ได้เขียนมานะครับอาจจะเขียนกำไรขั้นต้นนะครับในระดับ 56% เนาะ
แนวโน้มการเติบโต
แนวโน้มปี 2025 เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอชแวบไปก่อนนะครับอย่างปี 2024 เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะอยู่ที่ราวๆกี่พันล้านดอลลาร์ล่ะนี่90นะครับแต่ว่ารายได้ใน Q1 หรือก็คือไตรมาส1นะครับคาดว่าอยู่ที่ราวๆ25 พันล้าน
อ่า
ถ้า 25 พันล้านเนาะมี4ไตรมาสคูณ4 แปลว่าปีนี้เขาคาดว่าจะอยู่สักราวๆสัก100
อืม
ล้านถ้า100 ล้านเนี่ยก็แปลว่าจะเติบโตจากปีที่แล้วที่ทำได้90ทันไหม
ก็เขาบอกว่าเขามี100 ล้านใช่ไหมก็กำไรนะไปลงทุนฟรีๆที่อเมริกาได้เลยปีหน้า
ลงทุนเอางั้นเลยหมดตัวเลยได้รายได้มาแล้วก็น่าจะมีการทำอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นได้นะครับตรงนี้สะท้อนว่าบริษัทสามารถควบคุมต้นทุนได้ดีนะครับจึงทำให้กำไรขั้นต้นสูงขึ้นกลยุทธ์ต่างๆเนาะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะครับเนื่องจากว่าเขาอยู่เป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมีการลงทุนในสหรัฐต่างๆหรือว่าข่าวล่าสุดเนี่ยที่มีการจับมือกับ
ใช่ อืม
Intel เพื่อทำบริษัทร่วมทุนเกี่ยวกับการผลิตชิป
อืม
นะตรงนี้ก็จะยิ่งสร้างแบบจุดแข็งไม่ได้นะครับแล้วก็ความเสี่ยงนะครับตรงนี้สำคัญที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังถ้าเกิดใครรู้จักคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับโลกนะครับเขาเคยลงทุนใน
อ่า
TSM ด้วยแต่ลงทุนได้สัก2ปีมั้งขายทิ้งหมดเลยเพราะว่าคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ให้เหตุผลว่ามีความเสี่ยงเดียวที่เขาไม่สามารถรับได้คือบริษัทนี้เป็นบริษัทไต้หวัน
อ่า
เพราะว่าไต้หวันต้องยอมรับว่าเป็นภูมิศาสตร์ที่เป็นข้อพิพาทระหว่างอเมริกากับจีน
อ่า
เนาะทำให้คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยบอกว่าเขาไม่สามารถรับความเสี่ยงเรื่องของการที่เป็นอยู่ในประเทศไต้หวันและเป็นข้อพิพาทได้
อืม
จึงตัดสินใจขายทิ้งทั้งหมดแต่ว่าได้กำไร
อืมอืมอืมเขาได้กำไรไปแล้ว
นะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ลงทุนในหุ้นตัวนี้เนาะก็ต้องรับความเสี่ยงนี้ไว้ด้วยนะครับว่าเราโอเคนะที่เขาจะอยู่ในไต้หวันหรืออะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดของบริษัท TSM
อืม
นะครับถามว่าน่าสนใจไหมแน่นอนว่าอะไรที่เราลงทุนในบริษัทที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยยังไงก็น่าสนใจแล้วก็แทบจะทิ้งห่างคู่แข่งไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่ามีใครจะมาใกล้เคียงกับการผลิตชิปได้เท่ากับบริษัท TSM นะ
ใช่ ถึงมันจะเป็นข้อพิพาทระหว่างจีนกับอเมริกาก็จริงแต่ก็คือมันคือบริษัทอันดับหนึ่งที่ผลิตชิปอะไม่ว่าจะมีนวัตกรรมอะไรขึ้นมาใหม่หรือว่าอะไร ออกแบบมาใหม่ๆที่มันต้องใช้ชิปเนี่ยยังไงบริษัทเนี่ยต้องวิ่งมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งที่ได้ประโยชน์ที่สุด
ใช่ แล้วยิ่งบอกเลยนะยิ่งตัวเองเป็นอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบคนอื่นจะตามก็ตามยากนะมันจะทำให้เรายิ่งคิดราคาได้
อืม
ประมาณว่ามีอำนาจในการต่อรองผมไม่ผลิตให้คุณถูกๆนะครับ
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นนะฮะ